นี่มาพบกับจุ๊บอีซูซุจัดให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาโชว์ในส่วนของวิธีการใช้ฟังก์ชัน อของ มิว เอ็กซ์ นะฮะ วันนี้ฟังก์ชันที่ผมจะมาสอนการใช้งานก็คือจะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มที่เป็น Autohold นะครับ แล้วก็ในส่วนของการเปิดที่ปัดน้ำฝน ค้างไว้ของของในส่วนของตัว มิว เอ็กซ์ เพราะว่าในส่วนของตัว มิว เอ็กซ์ อะครับที่ปัดน้ำฝนมันจะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบซ่อนนะครับ เวลาลูกค้าไปจอดอยากจะกางที่ปัดน้ำฝนนะจะกางไม่ได้ต้องให้ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเด้งขึ้นมาก่อนถึงจะกางที่ปัดน้ำฝนได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมมา เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาในส่วนของการอ สอนกันเลยนะครับ ในส่วนของตัว ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เริ่มที่ตัวที่ปัดน้ำฝนก่อนนะครับ ให้ลูกค้ากดปุ่มสตาร์ทขึ้นมาหนึ่งทีนะครับ ให้ไฟติด และหลังจากนั้นนะครับ ดึงก้านที่ปัดน้ำฝน เข้าหาตัวค้างไว้นะครับปุ๊บอ่าที่ปัดน้ำฝนก็จะค้างไว้อย่างนี้ลูกค้าสามารถกางในส่วนของที่ปัดน้ำฝนได้นะครับ ส่วนในการปิดก็เหมือนเดิมนะครับ กดค้างไว้ อ่ะมันก็จะปิด ได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้าตัวนี้ นะครับ จะ มี เป็นปุ่ม P นะครับ เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนกับรุ่นเก่านะครับ ที่เป็นเบรกมือดึงนะครับ ตัวนี้ก็คือใช้ในส่วนของการ งัดขึ้นคือการดึงเบรกมือ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ การ กดลง จะเป็นการปล่อยเบรกมือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเงื่อนไขคือลูกค้าต้องเหยียบเบรกนะครับ ในการจะดึงหรือปล่อยเบรกมือนะครับ ส่วนอันต่อไปก็คือจะเป็นปุ่ม Autohold ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่ช่วยในการ ดึงเบรกมือให้ลูกค้าอัตโนมัตินะครับ เงื่อนไขของตัวนี้นะครับหนึ่งคือลูกค้าต้องรัดเข็มขัดนิรภัย นะครับ ถึงปุ่มตัวนี้ถึงจะกดได้ นะครับ อ่า สักครู่นะฮะรัดเข็มขัดก่อน อ่าแล้วก็ กดที่ปุ่มตัวนี้นะครับหนึ่งครั้งก่อนออกรถ แต่ตอนนี้ผมกดไม่ได้ เพราะว่า รถ ยังไม่ได้ปิดประตูนะครับ แต่ถ้าผม ผมกดไปหนึ่งครั้งก่อนออกรถนะครับ มันก็จะมีอ่า ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยเวลาเราปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ มันอยู่ที่เกียร์ D เนี่ย อ่า อ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าเข้าเกียร์ดูนะครับ อยู่ที่เกียร์ D นะครับ เรากดปุ่ม Autohold หนึ่งครั้งนะครับ ปึ๊บ นะฮะ ปึ๊บ แล้วเวลาเราหยุด นะครับ ตัวนี้ก็ เราสามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลย นะครับ อ่า ตัวนี้ก็ ใช้งานสะดวกครับ ลูกค้าก็ปล่อยเท้าออกจากเบรกได้เลย โดยที่อ่ารถเนี่ยจะไม่ไหล ไม่ต้องเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ N อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ให้ความสะดวกสบาย นะครับ กับลูกค้าเป็นอย่างดี นะครับอ่าอันนี้เราจะลงรถถ้าสมมุติเราไม่ได้จอดขวางใคร เราก็ดึงเบรกมือไว้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจอดขวางใคร เราก็ปลดล็อกเบรกมือ นะครับ แล้วก็ดับเครื่องได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูกันนะครับ ก็จบไป จบไปแล้วนะฮะสำหรับสาระดีๆ กับจุ๊บ อีซูซุ Dmax นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิว หรือว่าสอนการใช้งานเรื่องไหนนะครับ ก็ฝากรบกวนติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และ Subscribe ด้วยนะคะ